มิอุ๊ยโจดี้โอ้โห เปิดมาก็เริ่มเลยนะครับผม โอเคนะผมก็กราบสวัสดีทุกท่านเนี่ยนะครับพี่ผมคนเดิมเลยนะครับ BlueDiamond KO ซึ่งนี่จะมาเล่นเกม ผีในเว็บ Itch กันอีกครั้งนะครับผมซึ่งวันนี้เราเปิดมาด้วยเกมที่ชื่อว่า By Stop By เสียนี้นะครับผมจำชื่อไม่ได้ครับผมเปิดมาไม่มี title ไม่มีอะไรเลย เปิดมาเล่นเกมนะครับผมมาจอดี้สวัสดี evening สวัสดีตอนอะไรวะตอนเย็นนะครับผม Sleeping Beauty นายได้หลับตอนขับรถปะเนี่ยฮะ ฉันหิวอ่ะ ฉันหิวมากๆ ฉันก็เลยต้องมาหยุดตรงนี้ เพื่อที่จะซื้อขนมบางอย่าง Cherry as fuck นะครับผมถ้าแปลผิดแปลถูกก็ขออภัยด้วยนะครับผมทำให้เกมผีส่วนใหญ่มันต้องมีแบบบทสนทนาที่ผมไม่ค่อยเข้าใจด้วย เฮ้ยฉันได้ยินว่านายพูด ฉันได้ยินนายพูดถึงการหลับของนายนี่ ฟังดูเจ๋งดีใช่ไหมล่ะ อยากจะคุยถึงมันไหม ไม่เหรอ โอเค งั้น แกต้องไปเยี่ยวก่อนนะ ฉันรอได้ ตอนนี้ฉันจะแค่ไปที่ hotel ไปที่โรงแรม Public Room ไอ้พวกห้องน้ำสาธารณะมันแบบ nasty สกปรกเลยสักอย่างหนึ่งนะครับผม แต่ว่าอย่าไปนานล่ะ โอเคครับ Germany look better คุยยาวแล้วกันมึงเนี่ย แล้วเกมมันแบบโหเลื่อนเมาส์แบบไวด้วย เป็นเกมที่แบบเลื่อนทีนี่คือมันหันไปแบบ310องศาไงวะ ลูซิงค์นี่คือป้าย ฉันไม่สามารถอ่านได้แต่ว่ามันเข้าใจได้ ตามหากุญแจโอเคเปิดได้ ร้านสะดวกซื้อนะครับผมนี่คือใครก่อนเนี่ย โอ้โห เครกสวัสดี โอ้โทษที we are not using to customer พวกเราไม่ได้ใช้คำนั้นกับลูกค้า that ที่ไม่ได้มาจากที่นี่ actually อะไรสักอย่างหนึ่งแปลไม่ออก แต่จากทรงมันเหมือนเป็นคนเยอรมันด้วย โอเคแล้วฉันช่วยอะไรคุณได้บ้างมั้งฉันช่วยคุณอะไรได้บ้าง คุณต้องการที่จะใช้ห้องน้ำเหรอ โอเค คุณนี่กล้าหาญจริงๆ โปรดแน่ใจว่า not lose อย่าทำกุญแจหาย คนสุดท้ายที่เอาไปเนี่ยไม่ได้เอามาคืน โอเคเอาไป นะครับ กุญแจ หรือว่าเราได้แล้ว โอเคขอให้มีทริปที่สนุกนะ โอเคเหมือนเราได้มาแล้วเนาะ โอเคนี่มันก็เหมือนเป็นร้านค้าน้อย จอร์ดี้ยังอยู่ตรงนี้นะครับผมซึ่งเกมนี้ผมอาจจะไม่รู้เรื่องราวของเกมนี้นะเพราะโหลดมาแบบมั่วๆนะไม่ได้ดูอะไรมา โอเคครับเข้ามานี่มีกระจกที่แตก bucket ถังน้ำตรงนี้เราก็ยังไม่รู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย มีเลือดทำไมมีเลือดตรงนี้ ห้องน้ำครับ โอเคเยี่ยว เยี่ยว โอเคครับแล้วออกได้ไหมออกได้ เฮ้ยเอ้า อะไรฉันอยู่ที่ไหน กูมาอยู่ backroom ที่ไหนวะเนี่ย ผมเดินออกมาจากห้องน้ำแล้วอยู่ๆผมก็ มาอยู่ที่ backroom อะไร มันเป็นคริสตัลสีฟ้า บังอะไรวะเนี่ย คุณ คริสตัลสีฟ้าไหมครับ เสียงอะไร จะมีตัวอะไรมาตามมาเปล่า อยู่ก็เจอคริสตัลสีฟ้าครับ แล้วก็ อะไร หาคริสตัลให้ครบเหรอ โอเค แล้วทำไมเราวิ่งได้แค่นี้วะเนี่ย คิลล่า ตอน นี้เจอแล้วนะมันจะมีเสียงเวลาที่เราเจอนะครับผม มีผีไหม มันก็ไม่บอกด้วยว่ามีเปล่า เฮ้ยนี่ไงเจอละ เด็กอาครีมันอาสีเขียวฉันรู้สึกอับวิวเลย โอเคครับเจอสุดท้ายแล้วไปใส่แล้วไง ครับ ดีที่ไม่ไกลมาก ไม่ได้ไกลมากนะแต่แค่ผมหาไม่เจอ โอเคครับผม แล้วตอนใส่เสร็จนี่คือจะเกิดอะไรขึ้น อือฮึ โอ้นี่ คราวนี้คืออันที่เราอันได้ที่อันที่หนึ่งใช่ไหม นี่คือที่ได้อันที่เท่าไหร่ อันที่สอง ถัดจากที่สองผมจำได้มันจะมีที่ใส่ puzzle อยู่ ใกล้ๆที่สองเนี่ยจะมีที่ให้ใส่ puzzle อยู่นะครับ ไหน ตรงนี้ใช่ไหม นี่ครับสีเขียว เฮ้ย ตัวอะไร วิ่ง ทางออก โอ้ผี ตกใจ อะไร กุญแจห้องน้ำที่ฉันได้ตอน เมื่อก่อนฟิตกับรูนี้ ออก โอ้ยตกใจหมดเมื่อกี้นี้ แล้วกูโผล่มาที่ไหนเนี่ย เมื่อกี้ผมสะดุ้งเฮือกเลย สะดุ้งในใจนะครับผมเป็นคนที่ไม่ค่อยสะดุ้ง แบบ สะดุ้งออกเผยแพร่ออกมานะ เมื่อกี้สะดุ้งในใจ ตอนแรกคิดอยู่ว่าใส่เสร็จแล้วจะมีผีมาเปล่า ปรากฏว่ามีแต่ว่าทางออกอยู่ไม่ไกลนะครับ นี่คืออะไร มีเสาแท่งโง่ๆอยู่สองอัน ให้ผมเลือกด้านใดด้านหนึ่งอะนะ โอเคครับ งั้นเลือกด้านนี้นะครับ มีอะไรไหม แท่งดำๆนี้จะพาข้าพเจ้าไปไหน Darkness ความมืดมิด You will decide อะไรครับ ขอบคุณสำหรับเล่น อ่ะ แล้วเกมก็ปิดไปแบบดื้อๆ แต่ว่าเมื่อกี้มีอยู่สองแท่งใช่ไหม คลิปยาวแค่17นาที เราอาจจะมีเวลาไปเก็บอีกแท่งหนึ่งก็ได้นะ แต่ว่าทำให้เรารู้แล้วว่า ตอนที่เรายังไม่เก็บคริสตัลอ่ะ ผียังไม่ไล่นะ ตอนนี้เรายังเก็บคริสตัลไม่เสร็จ แต่พอครบแล้วผีจะมาไล่นะ โอเคครับ รู้แล้วครับผม แต่อยากจะลองเล่นอีกนะครับผม เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยผมเห็น เสาอีกอันนึงนะครับผม ไอแท่นที่แท่นสีฟ้านะครับผม เพราะฉะนั้น skip นี่ไง อันต่อไปก็ต้องอยู่ใกล้ๆครับ ไม่ใช่อันต่อไปแท่นใส่ puzzle ก็น่าจะต้องอยู่ใกล้ๆ โอเคนะครับผม ซึ่งเกมนี้ไม่ได้บอกเรื่องราวนะว่าเป็นมาเป็นไปยังไงนะ นะครับผม แล้วก็ใส่3อันรวด ผมจะใส่อันนี้เป็นอันสุดท้ายแล้ว เพราะว่าตรงนี้ผีจะเกิดนะ เราจะได้เพนมาตรงนี้ทันนะครับผม โอเค มาแล้วไง นี่ โอ้ยมันทะลุได้เลย ผีนี่มันผียุคไหนวะเนี่ย ออก โอเคนะครับผม มาเมื่อกี้เราไปที่แท่นสีดำใช่ไหมครั้งนี้เราจะลองมาแท่นสีฟ้าน้ำเงินเราลองมาที่แท่นสีน้ำเงินดูนะครับผม โอเคมาที่แท่นสีน้ำเงิน ดูสีแท่นสีดำก็คือเหมือนเราจะโดนความมืดมิดครอบงำอะไรอย่างนี้ แท่นสีฟ้าล่ะ เข้าไปได้ไหมน่าจะเข้าได้ แท่นสีฟ้าคืออะไรครับ Lightness แสงสว่าง เข้ามา โอเคนะครับผมมันแท่นสรุปก็คือมันก็เหมือนกันนะครับผมแค่แท่นสีดำคือแท่นแห่งความมืดมิด แท่นสีขาวก็คือแท่นแห่งความสว่างไสว นะครับผมซึ่งเกมก็ปิดไปแบบโง่ๆอีกแล้วนะครับผมโอเคนะครับผมก็ มาก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบช่องนี้ก็กด Subscribe ได้ด้วยนะครับผมซึ่งช่วงนี้ช่วงหลังๆก็คือเกมบน Steam ไม่ค่อยจะมีนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกมที่ลงใน itch เนาะนะครับผมก็โดยรวมแล้วก็ถือว่าวันนี้ก็ดีมากๆนะครับผมซึ่งเกมวันนี้ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับว่าเข้าน้ำแล้วตก Backroom โง่ๆนะครับผมโอเคก็ไปแล้วนะครับผม bye พิวเย้ goodbye อายุใส
อ่านมาเลย
เฮ้ย
ภารกิจให้หา
สวัสดีนะคะ
โอ้ยโอ้ยผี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 คอยาวผีคอยาว What the fuck เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยตกใจหมดสัตว์
กูว่าคิดได้แล้วก็ไม่กล้าเรียกอะ
เดี๋ยวจะไปไงวะ มันบอกว่าให้เอากุญแจ
เขาบอกว่าให้เราขึ้นไปตามหาบนบันไดนะ